ที่เห็นเบื้องหน้าคือผืนป่าศักดิ์ธรรมชาติที่มีพื้นที่ติดต่อเป็นผืนเดียวกันใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันผืนป่าศักด์อวมินทะ,ะราชนินีจะอยู่ในพื้นที่ของเขตร,รักษาพันธุ์สัตว์ป่ารุ่มน้ำปายคือประมาณ3,000 300, สนไร่ผื้นป่าแห่งนี้มีความพิเศษคือเราจะพบต้นศักด์ตั้งแต่260เมตรจนถึง 1,260เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นความประหลาดใจยอย่างยิ่งคือในตำราที่เคยเรียนมาเราจะไม่ไม่เคยพบไม้สักข,ขึ้นสูงกว่า800เมตรจากระดับน้ำทะเลเมื่อทีมงานวิจัยเข้าไปศึกษาเก็บพันธุ์ไม้และ DNA ของไม้สักแล้วพบว่าไม่เพียงพบต้นสักที่มีลักษณะแม่พันธุ์ไม้ที่ดีคือลำต้นตรงกลมและเบาเท่านั้นไม้พื้นล่างของผืนป่า ก็ยังมีความหลากหลายทางชีวภาพบางชนิดหายากและมีเฉพาะถิ่นเท่านั้นนอกจากพันธุ์ไม้แล้วยังมีพันธุ์สัตว์ที่ที่ถือว่าหายากหลายชนิดเช่นปลาคอผีเสื้อหรือปลาที่อาศัยอยู่ในถ้ำซึ่งซึ่งอยู่จนไม่มีตาก็มีอยู่ในพื้นทีน่นี้นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่สมเด็จท่านได้ทรงพระราชทานนาม ป่าซึ่งมีความลักษณะโดดเด่นให้กับป่าแห่งนี้ซึ่งจะเป็นความภูมิใจของชาวแม่สองสอนว่าเราได้มีป่าศักด์ที่สมบูรณ์มากแห่งหนึ่งของประเทศครับ እንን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  <tune>